สวัสดีมากินปั่นเขาเส้าพี่น้องได้อาหารดีเนาะลาปลาลาปลานี่ลาปลาลาปาลา,ปา,ลา,ปาเห็นเด้จะเห็นจังบอกเนาะลาปลาผอกับเบาไม้ไซดวนปั่นเส่าพี่น้องลาปลาได้นี่ผักกระดาบผักกระวานนี่น้องไมากพีเก่เจีผักซี่ผักกาดคิว้ว หมากทั่วผู้หมกพิษผักสลัดคือเกาในสวนเนาะกับหมากแตงหน่อยนึงมานี่ข้าวเนิ่มบัดห่อนบัดเสาร์บันเสาบรรยากาศคือสี่ขึ้มขเนาะพี่น้องเนาะคือว่าเป็นสี่ขึ้มขึ้่าฝนตกมืัอเสาร์ฝนตกเอามาๆพี่น้องวัชกุชกุชนว่ไไรยังห่างเลยตัวใหญ่เลยนี่ ดื่มตัวนี้ก่อนลยอือพระคาวันเเนีการโก้คำสา ขายานบุม้มไม่แดดดีานมาอาาอไล่คิวเดะมาเด้อดี่น้องเด้ยบม่ชุดหูุกคนจะแพร่หน้าบาไหมใช้ดวน หลหลบปปนาน้าเฮ้ยมันพืดที่เรา ngựa thằng tặng là ngựa đặng pong pang pong <laughs> cứ nhỏ nó. มัว่วอายน้ะมาดักเปลืองเปลืองทั้งขางพักกระกวาน ก็คือัดไม่ขัดแล้วไน้องพ้นยักมาเลยะเอจะได้พบผลมากับ Ừ, nhấp khó mạng nhấp khó mạng ngọt cả đời ôi bữa nay đọc thì rồi lấy ngọt coi

hủy subscribe cho kênh Ghiền kia buổi em bớt loại mà đều sai cả số ăn luôn nè ừ. เอ,าาอ้าวมาใช่อีกละ <laughs> มาใช่ละมันหาวเจออืมอา้าวโชคกเข่ากลางบ่หรือว่าอะไรเนาะพี่น้องเนาะเล็บขีดดอกมีหรอแนวมึงได้กันแนวหนึ่งับเฮียทำมาใส่ของมันมันไปหากินของมัน มาตื่นเบาไหมใจดวนนะ <g ül> ตินอพไปนอนเนะาะอาาบาิงธรรมชาติเดี๋ยวไปห้ากินเข,นข้เพิ่นเข,าข้ากับห้า,ากินเค้เฮาขูา้ขับนี่เงีย 你团。Beast